น้องเอิร์นมีคำถามจากทางบ้าน
จ้ะ
ปีหนึ่งที่ลงงานวิ่งประมาณกี่งาน
ถ้าเฉลี่ยเดือนละ 3 คูณ
เดือนละ3 งาน
12มันเท่าไหร่คะ
โอ้โห สวัสดีครับ เด็ดช่อง HugRun ครับ EP นี้คลิปนี้นัดพี่ๆขิงข่าตะไคร้ไว้นะครับ เขาจะมาวิ่ง long run ผมก็จะมาถ่ายคลิปวิธีการวิ่งตั้งแต่เริ่มต้นของเขาแล้วก็เส้นทางวิ่ง แต่เห็นบอกมีเซอร์ไพรส์ครับ มีสาวสวยอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมแจมหนึ่งท่านนะครับ เป็นใครน่าจะเห็นจากหน้าปกแล้ว เดี๋ยวไปชมกันครับคลิปอาจจะเปลี่ยนไปทางน้องอินฟูมากกว่าของขิงข่าแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิร์นค่ะเป็นนักวิ่งหน้าใหม่ค่ะ
อ๋อน้องเอิร์นเนาะ <laughs> นักวิ่งหน้าใหม่
ครับชื่อนัทครับ
อ๋ออันนี้พี่นัท
เอาผมเหรอ
อ๋อพี่ออฟ <laughs> พี่ออฟ
อ๋อโอเค โอเคครับผม
แล้วก็
ปิงครับออฟลากมาครับ
พี่ปิงเนาะ อ๋อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพูดอย่างนั้น
ส่วนใหญ่ในนี้เป็นนักวิ่งหน้าใหม่ทั้งหมดเลยค่ะที่ผ่านสนามกันมาเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะมา long run กันค่ะ
ใหม่สำหรับวันนี้
ไม่ก็นี่ แต่
long run วันนี้ long run จริงๆ
เพราะวันใหม่ เพราะวันใหม่
ทุกสนามก็คือสนามใหม่หมดละ
มันมืดเนาะช่วงนี้เนาะนี่ หามุมก่อน
พี่ ปิ๊งพี่
ปิงครับ
ปิงปิง
ปิง ปิง
ครับ
พี่ปิ๊งพี่ปิ๊ง
พี่ปิ๊ง
พี่ปิง
ปิงครับปิงปิงแบบปอปลาสอีกงองูเลย
พี่ปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง
พี่ปิงเจ็บเข่าเหรอ
ใช่เข่าซ้ายครับ
อ๋อหนูชอบเป็นเข่าขวา
อ่าคือพอไม่ใส่ปั๊บแล้วเวลาวิ่งเนี่ยไม่ได้เลยจะรู้สึกแบบจบแน่นอน
ปีแล้วก็กลับมาถนน
เย็นแล้ว
มันก็ใช้ร่างกายเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนแรกอ่ะคือหนูวิ่งมา นี่น่าจะปีที่10ใช่ป่ะ ก็จะมีระยะที่วิ่งถนน เยอะมากแล้ว ก็เลยไป trail 2 ปี ไป trail 2 ปีโอเครู้เรื่อง
แต่2 ปีคือ trail เลยใช่ไหม
อย่างเดียวเลยไม่ค่อยลงถนนไปแบบ
trail ไกลสุดระยะเท่าไหร่
หนูไปไม่ไกลหนูไปแบบ50เลย
ฮะ
แต่ก็
ก็ไกล
50
ไปแบบแต่หนูไม่ได้วิ่งแบบพวกพี่นะไม่ได้วิ่งแบบ elite อะ
ไม่เพราะถ้า trail ก็วิ่งไม่ได้เหมือนกันก็เดินต้องวิ่งของ
อย่างแบบ
North Face ถ้า North Face โหด
อย่างไป ตอนไปเกาะช้างก็คือเดินนะไม่ได้
โอ้นี่ขนาดไม่ไกล50 โล trail ก็ไกลแล้ว
แต่พวกพี่วิ่งไกลกว่านี้ก็ 100 โลนี่ก็
ไม่วิ่งถนน นี่ถน
เก่ง
นแต่ trail ยังมากแค่30 กิโลยังไม่ได้ไประดับนั้น
เทล 50หรอ
แต่เรา
trail 50นี่ที่จบแล้ว trail 50อยู่นี่ เย็บ2 เข็มนี่ไง
ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะต้องไปยากลำบาก
เพื่ออะไรใช่ไหม
เนาะมันมีจังหวะบางทีหนูคิดว่ามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ตอบคำถามน้องหน่อย มูทำอะไรวันนี้
ได้ข่าวออฟมึงก็เป็นตอนวิ่ง100 โล
หนูไป
มันก็มีบ้าง
trail แรกอะเราไม่มีความรู้เลย แล้วก็
ชนะสีป่ะครับ
ไม่หนูไป trail แรกแบบ trail เล็กกว่านั้นแต่คือหนูไม่มีอุปกรณ์ป้องกันสิ่งใดแล้วหนูก็กลิ้งคือแบบ trail แรกแผลเต็มตัวเลย
ไม้โพก็ไม่มี
พี่หมอดีค่ะพี่หมอหนูว่าเอากระเป๋านี่แหละไม่น่าหายหรอกมั้ง
ฝั่งนี้ใช่ปะ
พี่หมอถ้าจะวิ่งวนก็วิ่งมาตรงนี้ได้นะ
ข้างในมันข้างในมัน 1.8
อ๋อหนูวิ่งข้างนอกหนูแบบชอบ
อันนี้ 1.8 ครับ
อย่างเนี้ยตรงนี้
แต่ข้างในประมาณสัก 3-4 โลได้ ข้างในใหญ่กว่า
อ๋อจะวนไปนู่นนะ
ใช่วนสวนใหม่
ข้างในเขาเรียกอะไรนะข้างใน
วันนี้
สวนเบญ
จาก
สวนป่า
สวนป่า
กินไม่ใช่
อ๋อสวนป่าเบญจกิติตรงนี้สวนเบญจกิติ
อันนี้สวนเบญเดิม เป็นเบญหมดแหละ
วันนี้ให้พี่ออฟเป็นคนนำละกัน
ลาก
อยากจะวิ่ง
ออฟหัวละ
ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่หัวลากอยู่โดดเดี่ยวเพราะว่าเราจะอยู่คนเดียว
คือออฟถ้าออฟจะไปไม่เป็นไร
ใช่โอเคโอเค
เออเพราะว่ารอบขาอยู่แค่นี้
มา
ใช่
อ๋อวันนี้ long run ใช่ไหมพี่
พี่นะ
pace easy easy เท่าไหร่นะครับ
ใช่
long run
7:07 ครึ่งพอแล้วค่ะ
อ๋อ 7:07 ครึ่ง
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าพี่ออฟจะไปเร็วกว่านั้นได้เลย
อ๋อไม่ครับวันช่วงนี้ชิวๆแล้ว
อ๋อ
ตามไหมไม่ตามด้วย
ชิวก่อน
มาถึงเราไม่ตามเขา
เราไม่ตามเขานะไปได้ไม่เป็นไรตามไม่ตามด้วย
ยืดเลยครับยืดเลย
พร้อมก็ไปเลยพร้อม
หนูพร้อมแล้ว
อ๋อ
ไปเลย
ค่ะ
ยืดเสร็จแล้วเหรอครับ
ยืดแล้วผมไม่ได้ยืดเยอะผมได้
อ๋อ
อาจจะ 6 โมงแล้วปะเดี๋ยวแดดออก
เลย
เพจ7เพจ8ก็จบประมาณ8 โมง
โอ้
ไม่ถึง
เราไม่เผื่อเวลาแบบพักใช่ไหมคะพักเหนื่อย
มีเดี๋ยวก็รอบสองรอบก็วนมากินน้ำรอบหนึ่งก็ได้หรือแล้วแต่หรือ
<laughs>
หนูว่าประมาณ2
ว่ากินน้
รอบกินน้ำหนึ่งทีกำลังดี
ำสองรอบ ไม่เคยมาวิ่งตรงนี้ ก็เนี่ยรอบอ่าง
แต่ว่าประมาณสัก7 โมงค่ะรอบสระเนี่ยสวยมากพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้
อืม แล้วเราต้องหันกล้องไปทางไหนครับสวย
อ่ะ
หันไปนู่น
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
วิ่งริมตรงเนี้ยสวยมาก
ไม่ใช่แหละหรอกผมจะให้วิ่งกันแล้วผมก็ถ่ายไปผมก็วิ่งไปผมก็ไปนั่งรอ
แต่ลมดีเนี่ยตอนแรกนึกว่าไม่มีลมเอ้ยมีลมโอเคอยู่
มือถือของใครคะ
ไป
เออพี่ออฟหรือเปล่า
เรานี้จบเลยนะ
นี่ครับ พี่ขิงขาแล้วก็น้องเอิญกำลังจะออกวิ่ง long run 20 กิโล
อ๋อเมื่อกี้มันไม่ได้เก็บ ออกไปเลยค่ะ
20 กิโลครับ ไปกันแล้วครับ
เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้พี่ออฟมาเป็น pacer ให้กับเรานะคะพี่ออฟคู่กับ โก
ไม่ใช่เขาใหญ่ แต่เดี๋ยวน้องเอิญต้องเป็น พิธีกรที่กำแพงแสนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กำแพงแสนด้วย
อ๋อกำแพงแสนมี
ใช่
กำแพงแสนนะ
60กับ100ใช่ไหม
กำแพงแสนปีนี้จะลง60พอ
อ๋อ
เพราะ100จบแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
เดือนไหนนะพี่ 60
มิถุนาครับมิถุนาครับ จะลากผมไปเชือดอยู่เดี๋ยวไป ชวนพี่นัทอยู่เนี่ย60 โล
เหรอ
สัมภาษณ์เลยนะคะตอนเราวิ่ง100 โลนะคะเรา มีจังหวะที่เรารู้สึกว่าแบบ
เสียดายมันมืดเนาะ
มาทำไมวะมีไหมพี่
ประจำครับประจำแต่ก็เฮ้ย
ประจำใช่ไหมคะ
ลงมาแล้วก็ต้องเอาให้จบอ่ะ
เราจัดการความรู้สึกนี้ยังไงคะ
ก็ ไปข้างหน้าเรื่อยวิ่งไปเรื่อยห้ามหยุด เหนื่อยก็เดิน
อ๋อ ไหนก็เดินแต่ห้ามหยุด
เหนื่อยก็เดินแทนใช่ ก็คิดว่า
แต่ถ้าใจมันอยากหยุดมากอะพี่
ใจมันอยากหยุดมากยังไม่เคยมี feeling นั้นนะดิ
อ๋อ
จริงจริงยังไม่เคยมี feeling นั้นเริ่มละมันเริ่มขิงละ
เฮ้ย
ขิง
แล้ว
ขิงละเอาละเข้าคอนเซ็ปต์
พี่ผมถามหน่อยพี่หรอ
จริงจริง
เข้าใจแล้ว
แล้ว
ยัง
ทำไมใส่เสื้อ
race ที่
ไม่เคยมี feeling นั้นจริง
ทิ้ง
อะไรนะคะ
แล้ว race ที่มันหยุดกินหยุดอะไรพี่หยุดนานไหม
หยุดนานนะบางแล้วแต่แบบมันแต่แบบพอวันผ่านไปมันก็จะหยุดสั้นลงเรื่อยๆมันเรามีประสบการณ์
เหรอ
นิ่งละ
ในการวิ่งมากขึ้นใช่ไหมมันก็แบบรู้ว่าเราจะควรที่จะหยุดแล้วกินอะไรยังไงแบ่ง
อ๋อ
บริหารเวลาไงให้มันแบบเร็วขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรู้วันนี้วิ่งจะถึงไหม
นี่หนูไปฟูจิมาราธอนมาของกินดีมาก
โอ้ยถึงแล้ว แป๊บเดียวก็ 20
ไม่จริง
เออ คือถ้าใครจะไปฟูจิแล้วแบบ ไม่ได้กินนี่พลาดเลยนะ แล้วกิน
อากาศดีด้วยของกินก็ดีด้วย
เออ
ยอดอ่ะ
ปลายปีเนาะส่วนมากฟูจิปลายปีเนาะ
เส้นทางโหดด้วย ฟูจิค่ะ
เออ
แต่เกณฑ์มัน1,000 เมตรใช่ไหมใช่
โอ้ย ดูสิสบาย
เออซ้อมทัน
ไหมน้องเอิญบอกเกณฑ์1,000 เมตรเลยไหม
ใช่พี่
ฟูจิจะเกณฑ์สูงหน่อยพันเนี่ยเกิน trail บางงานในไทยเลยนะ
ก็ประมาณเขาค้อมาราธอนไงประมาณ1,000เหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าได้อากาศมาก็ช่วยอย่างดี
ก็ดีขึ้น
แต่มันจะหนาวไปเรื่อยๆนะ
ช่วย
วิ่งไปแล้วหนาวไปเรื่อยคือ
อ๋อ
อากาศช่วยคือไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
แค่บุรีรัมย์ก็หนาวแล้ว
ใช่
ไม่แต่ว่าบางคนน่ะแพ้อากาศหนาวนะเวลาวิ่ง
ผมก็เป็นนะแบบยิ่งวิ่งยิ่งง่วง
คุณแบบ จอดของ
ใช่ชอบเขาแนะนำเลย
ระหว่างทางที่เรา
เขาแนะนำเลย
เข้าไปในวงกลมสองรอบนะได้4 โลว่า
ได้ไป
4 โลอยู่ปะ
เฮ้ยปิงไหวเปล่า
ว่า
ไหวพี่ปิงสบาย
ก็ไม่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวพอหลายโลผ่านไปหนูก็จะอยู่กับพี่ปิงแหละ
แต่จังหวะนั้นคือพี่ก็จะไปกว่าเดิมไง
10 โลแรกกับพี่ออฟ10 โลหลังอยู่พี่ปิงใช่วง
ก็วนรอบนอกก็จะประมาณ 1.8 เนี่ย
นึกถึง
ก็จะมาวนด้านใน
วิ่งวนแม่ ต้นไม้ตรงนี้ปะ
ที่เป็น
เนี่ยวิ่งคือได้
นี่ครับ เป็นวงเขาเรียกวงกลมอยู่กลางน้ำ ก็จะเพิ่มให้มันเป็น ครบ4ครับถ้า2รอบเอ้ยครบ4 กิโล
ดูหลังเสื้อพี่ออฟแล้ว
หนังตะไคร้
เฮ้ยเราไม่ตอบโจทย์ว่ะดีไซน์เสื้อมา เราก็ไม่เคย
อันนี้คือเป็น pacer ของเรานะคะ
ผมไม่ขนาดนั้นครับ เปล่าจะรีบวนให้จบจะได้รีบไปกินน้ำ
ครับพี่อ๊อฟวันนี้ก็เท่ากับเรามา long run 20 กิโลเนาะ
ครับผมเป้าหมายนะครับ รอดูที่ตอนท้ายนะครับ
ว่าจะเหลือใคร
อ๋อ มี
ว่าจะเหลือใคร
แขกพิเศษก็น้องเอิญนะอินฟลูเอนเซอร์นะครับสาวสวย นักวิ่ง ผู้ชำนาญการ <laughs> น้องเอิญวิ่งมา10 ปีแล้วนะที่พูดที่บอก
ใช่ค่ะแต่ว่า
10 ปี
ระยะเวลาไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่งนะคะ
แน่นอน
ตอนที่คุยไปอ่ะพอดีมันมืดพี่เลยไม่ได้ถ่าย
ค่ะ
เหตุผลที่ออกมาวิ่งนะครับ
จริงหนูเป็นคนสุขภาพแบบไม่ดีเลยค่ะแบบสุขภาพแย่มาก เป็นโลหิตจางคือไปงานวิ่งเป็นลมทุกงาน
เออ
เมื่อก่อนนี่มีบัตรโรงพยาบาลในกรุงเทพทุกที่เลย
ก็ย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันไปไกลสุดที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ก็ มีวิ่งไกลสุดมี50 กิโลค่ะ
โอ้โห50 กิโล
ใช่ค่ะแต่ว่า หนูไม่ได้วิ่งเก่งไม่ได้วิ่งเร็ว <laughs> หนูวิ่งเรื่อยๆใช่ค่ะเป้าหมายหนูแบบ
ก็ไปเพจที่เราชอบอะเนาะ
แค่เห็นตัวเองแบบยังวิ่งได้ ก็ดีมากแล้วค่ะ
ครับ
อืม มันมีช่วงที่เราวิ่งไม่
มาพี่
เราเน้นสุขภาพเน้นแบบ
ได้เรา fail มากเลยนะ
เน้นวิ่งจบ ภายในเวลา
แล้วพี่ออฟล่ะครับพี่ออฟพี่ออกมาวิ่ง
เหมือนกันครับเพราะว่าอ้วนนะครับตอนนั้น
อ้วน
อ้วนนะครับ
โดนล้อด้วยไหม
โดนล้อ
อ๋อ
ก็เลยอ๋อลองวิ่งดูสุดท้ายมันก็ยาวเหมือนวันนี้
ยาวยาวไม่ใช่ยาวธรรมดานะครับไปถึงไหนครับ
100 โลครับ
100 โลเนาะ
100 โลครับ
ปีที่แล้ว4 สนามเลย
4ครับแต่จบ3ครับ DNF ไป1
เดี๋ยวเราไป
มาราธอนอีก 3-4 เลยมั้ง
มาราธอนประมาณ7 สนามได้
อ๋อ
ได้ครับ เดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งขิงครับอย่าถามเพิ่มเยอะเลยถามคนอื่นบ้าง
อย่าวิ่งจริง
หนูนี่ไปมาราธอนมากกว่าสนามนะไปวิ่งเหรอเปล่าเลยพิธีกร
อ๋อพิธีกร
พิธีกร นี่ มีส่วนร่วมแล้วไง
<laughs> ตอนแรกนึกว่าไปวิ่ง นี่เราต้องอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ครบ 4 โลแล้วค่ะ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
เดี๋ยวพี่ปิงตายก่อนนะครับ
รอบแรก หนูด้วยแหละเดี๋ยวว่าจะไปวิ่งเลย
ไป
เนี่ยสองรอบเราก็ได้ประมาณ4 กิโลเมตรก็พักครับ ก็ดื่มน้ำเกลือแร่แล้วก็น้ำเปล่าเกลือแร่ก็เป็น สนใจเข้าได้เลยนะครับ
แต่อันนี้เนี่ย ต้องซ้อมไปถึงหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่จบ
โอ้ยจบอยู่แล้ว
นี่ครับแรก
จบสวยไม่สวยว่ากัน
นั่นแหละจริงๆต้องการจบสวยกับจบไม่เจ็บ ก็เลยต้องออก
เออเป้าหมายในการวิ่งของหนูนะคือหนูอยากแบบไม่เจ็บคือหนู
เข็นหน่อย
ใช่
วิ่งมาอ่ะ let's say 9 ปีหนูไม่เคยเจ็บเลยหนูมาเจ็บฟูจิมาราธอนเลย คือ
แสดงว่าหนักจริง
เป้าหมายหนูสำหรับหนูนะคือหนูไม่ได้วิ่งไม่อยากวิ่งเร็วไม่ได้อยากอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบพอเราเจ็บอะแล้วมัน fail นะเราวิ่งไม่ได้อะ
ใช่ใช่
ขนาดหนูกลับมาจากฟูจิเราไม่ได้วิ่งไปแบบ
อืม
week 2 week อะคือใจมันแบบ
เป็นอย่างนั้นจริงๆคนวิ่งมานาน
เออ หนูต้องประคองตัวคือหนูอะอยากแบบหนูจินตนาการภาพตัวเองว่าแบบ อายุเยอะๆใช่ป่ะเรายังวิ่งได้งั้นภาพ
แบบที่เราเห็นแบบตามงานวิ่งแบบ
เออ ใช่ภาพในหัวหนูก็ชัดมากว่าแบบโอเคเราอายุเยอะเรายังวิ่งได้เพราะงั้นแบบถ้าอายุเยอะเรายังวิ่งได้กูก็ต้องประคองตัวเอง
อ๋อ
ถูกต้อง
ตั้งแต่ตอนนี้เว้ย
มันก็ต้องวิ่งต่อมันก็ต้องคีบไว้อะ
ใช่
คีบทรงนี้ไว้ไปเรื่อยหยุดวิ่ง
ก็เป้าแสดงว่าวิ่งไปถึง80-90เลย
ใช่หนูคิดอย่างนั้น
ก็ถ้าอายุไปถึงนู่น ก็ยังจะวิ่งเอาง่ายๆเนาะ
หนู เวลาหนูไปวิ่งอย่างเงี้ยแล้วหนูเจอผู้สูงวัยหนูจะรู้สึกว่าแบบ ชีวิตในฝัน
จริงสุขภาพดี
เริ่มออกตัวอีกครั้งนะครับผ่านไป4 กิโลเมตรแล้ว ตอนนี้ก็ถ่ายขาแรง2 คนไปก่อน
หนูวิ่งกับเพื่อนหนูชิวกว่า วิ่งเข้าวิ่งเสร็จแล้ว
ตัดเป็นของที่ระลึกกับน้องเซฟน่าจะเอาคืน เอาไว้ดู
เป็นแผลเป็นที่จารึกเนาะ
หาลึก อะไรกัน พี่เด็ด ช่องอะไรช่องอะไร
พี่เด็ด
ช่องอะไร
HugRun ครับ
ฮักอะไร
พี่เด็ดวิ่งเริ่มวิ่งจากอะไรคะ
เริ่มวิ่งจากเห็นเขาวิ่งแล้วเท่ เปล่าอันนี้มุก คล้ายๆกัน น้ำหนัก อะไรพี่น้ำหนักมาแต่กำลังจะ80 แล้ว
อ่า
ผมทะลุ80แล้ว
ก็วันนั้นพาหลานไปโรงเรียน ตื่นสายไม่ได้เอารถไปรถไฟฟ้า แล้ววิ่งไปหน้าประตูโรงเรียนกัน
ออกกิน
หอบ
ออกแจ็ค
ก็เลยก็ไม่เอาละ ต้องทำอะไรก็ได้
อะไรมาวิ่ง
ให้ออกก็เลยมาวิ่ง
ทุกวันนี้ก็เลยวิ่งไปส่งหลานทุกวัน
<laughs>
ไม่ใช่วิ่งเองคนเดียว
พี่มันเยอะ พี่นัทแล้วพี่นัทที่เหตุผลที่มาเริ่มวิ่งอะครับ
ผมโดนเพื่อน ลากมาเชือดเลยครับ
อ๋อเหตุผลก็คือเพื่อนลากมาเชือดเพื่อนพาออกวิ่ง
เพื่อนคือ เพื่อนชวนไปวิ่ง trail ที่ตะนาวศรีอะครับ แล้วตอนแรกก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
trail คืออะไร เขาก็พาผมไปซ้อมที่สวนหลวงร.9แล้วก็เริ่มวิ่งต่อจากนั้นมา
อ๋อ ก็นั่นก็คือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
เขาชวนไปเทรล
ใช่
โอ้โหแล้วพี่ตกลง
ใช่
โอ้โห โหดมากเลย
21 โล
ก็เลยไปลง 21จบไหมพี่
แต่ จบครับจบ
โอ้โหสุดยอดเลยงานวิ่งแรกแล้วก็เทรลแรก
ครับ
จบตะนาวสี
ครับ
โอ้โหพี่นัทสุดยอดเลย
<laughs>
เก่งมากเก่งมาก
ไม่ต้องแบบโฟกัสอะ
ไม่โฟกัสอะนะ เฮ้ยมุมนี้ถ่ายไปแล้วนี่รอบหนึ่ง
ถ่ายอีกก็ได้พี่นา
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่สว่างอะนี่
ถ่ายอีกรอบหนึ่งสภาพไม่เหมือนเดิมเนี่ย
<laughs> นี่ขนาดวิ่งมา
จะเห็นแบบว่า
7-8 โลแล้วยังสภาพนี้แสดงว่า มาราธอนในสวนได้สบาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูตอน 12 โลก่อน
แน่นอน
โอ้โห นี่ขิงคนต่อไปนะครับ
ไปเรื่อยๆเพราะว่า
อ๋อคือจุดรับน้ำคือจิบแล้วไป
ใช่
จิบแล้วไป น้อยครั้งที่จะหยุดกดเพื่อรับน้ำ
ดีกว่าเพราะว่าโค้ชบอกว่า มันทำให้เรารู้เวลาจริง
อ๋อ
จะหายเว้ย
แล้วของพี่ออฟเวลาซ้อมยาวอย่างเงี้ยพี่
ฮะ
จิบแล้วไปหรือว่ากดนาฬิกาแบบนี้
แล้วแต่บางครั้งก็จิบแล้วไปบางครั้งก็หยุดเลย
อ๋อแต่เท่าที่ผมเข้าใจว่าถ้ามากับเพื่อนน่ะน่าจะกดหยุดส่วนมากนะ แต่ถ้าคนเดียวอะจะไม่ค่อยกด
ใช่ใช่ใช่
จิบแล้วไปจิบแล้วไป
ไม่
เพราะว่าเหงา มาคนเดียวมันจะเหงา
ไม่
อ่า
มันถ้าวิ่งคนเดียวเนี่ยเราจะทำเวลาด้วยซ้อมแบบตามตาราง
อ๋อ
มันก็ต้องแบบฝึกโฉบอะ
ตอนนี้น้องปิงครับทีนี้เป็นรอบน้องปิง เหตุผลหรือว่าแรงบันดาลใจที่ให้ออกมาเริ่มวิ่งครับ
สำหรับผมอะผมเริ่มจากการจริงๆมันก็เริ่มจากสุขภาพแหละ
อ่า
เรารู้สึกว่าน้ำหนักเราขึ้น ทำอะไรก็ไม่ลงไม่ลงไม่ลงก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องเริ่มแล้วล่ะก็เลยเพิ่งเริ่มมาปีที่แล้ว
อ่า อ๋อเริ่มปีที่แล้วก็ปี66เนาะ
ใช่ครับ
ต้นปีเลยหรือเปล่าครับ
ประมาณมีนาใช่ก็เกือบๆต้นปี
ประมาณมีนา แล้วเคยลง
พอเริ่มปั๊บแล้วก็ไปลงไอ้ ซูเปอร์สปอร์ต
อ๋อพอเริ่มแล้ว
แต่อันนั้นผมลง5ไมล์
งานแรกก็เป็นซูเปอร์สปอร์ต
ครับ
5 ไมล์ก็ 12
ก็ประมาณ7-8โลมั้งครับ
อ๋อ7-8 โล
เออ
ก็จบด้วยดี
ก็จบดีครับจบดี
ไม่มีอาการอะไร
จริงๆ จริงๆผมวิ่งก็ไม่ค่อยเจ็บ
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้ไปฝืนไปเค้นเราเอาวิ่งแบบรู้สึกเราไหวเท่าไรก็ตามนั้น แต่ก็ด้วยเพราะว่า มีเพื่อนๆด้วยแหละเขาแนะนำ พวกออฟพวกอะไรเงี้ยพี่ต๋อยหรือทุกคนอะใช่
มีเทรนเนอร์คอยแนะนำคนที่วิ่งมาก่อนเนาะ
ใช่
ถามมาพอดี
ว่า
น้องเอิญมีคำถามจากทางบ้าน
จ้ะ
ปีหนึ่งที่ลงงานวิ่งประมาณกี่งาน
ถ้าเฉลี่ยเดือนละ 3 คูณ
เดือนละ3 งาน
12มันเท่าไหร่คะ
โอ้โห3 คูณ 12เป็นเท่าไหร่ <laughs> 12 3 36เนาะ
ประมาณนี้ 30ถึง 36งาน
โอ้ยปีหนึ่ง เฮ้ย 30 ถึง 36งาน โอ้โหท่านผู้ชม สุดยอดมากๆครับ
36งาน
เป็นคนวิ่งได้เยอะกว่าหนูอีก
โอ้โห
นี่ขนาดน้องเอิญบอกว่าจะลงงานให้น้อยลงนะ36งาน
นี่ขิงพี่ออฟได้เลยนะครับ
ยอม
ผมเห็นพี่ออฟลงมาราธอนเกือบทุกวีคทุกสัปดาห์แต่ปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วยังสู้น้องเอิญไม่ได้เลย
18 งาน
ใช่แบบมีโฟกัสกว่า
โอ้โห
ปีแล้ว18งาน
ปีที่แล้วพี่ออฟ18
ปีแล้ว18
โอ้โห
18นี่แค่ครึ่งหนึ่งของน้องเองนะ
ใช่
ใช่พี่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ 18 ครึ่งเดียว ไม่เป็นไรยอม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยอม ยอม
งานที่เราลงจริงแบบสเปนเงินไปจริงๆอะน้อยกว่าพวกพี่ด้วยซ้ำมันเป็นแบบ
พี่มีสปอนพี่มีสปอนจากที่บ้าน
36 งานนี่คือเดือนละ3 งานเลยนะ
ใช่
ไม่นะไม่หรอก
อ๋อ
ถ้าเฉลี่ยถ้าเฉลี่ย
อาจจะแบบเดือนละครั้งที่เรา สมัครเอง
อ่า
นี่ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามน้องเอิญก็คิดว่าสงสัยงานวิ่งเป็นงานหลัก
อ๋อจริง
งานที่ทำอยู่เป็นงานรองฮะ
ๆเออบางทีหนูก็มีเหนื่อยนะเพราะว่าจริงๆถ้าทุกคนเป็นพนักงานออฟฟิศอะแค่เราทำงานอย่างเดียวมันก็เหนื่อยแล้วเนาะต้องมานั่งวิ่งทุกอาทิตย์เนาะ
อ่า
แบ่งเวลาเก่งแบ่งเวลาเก่ง
แต่มันฝึกเรานะการวิ่ง
อ่า มันฝึกความอดทนเราอย่างแรก
ครับ
อึดขึ้นอึดขึ้นอดทนต่ออะไรต่อมีอะไรมากขึ้น
ใช่ อืม
จริงป่าวะปิ๊ก
จริง
ทำให้เรามีสมาธิขึ้นด้วยนะ
แต่มันทำให้สมาธิดีจริงๆวิ่ง
ใช่ ไม่งั้นถ้าในชีวิตประจำวันเราก็จะอยู่แต่กับหน้าจอ
อ่า
ไถไปเรื่อยๆเนี่ยเราวิ่ง 3 ชั่วโมง
เนี่ยคนอยู่หน้าจอไว้
เราวิ่ง3 ชั่วโมงคือเราแบบไม่เล่นมือถือ3 ชั่วโมง
เออใช่เอาง่ายๆบางคนน่ะ ตื่นมาน่ะจะไปออกกำลังกายหรืออะไรก็ช่างไถโทรศัพท์อยู่เป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว
อืม
ยังไม่ได้ออก
แล้วบอกไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่อยู่กับโทรศัพท์ถือว่านาน
ไม่แต่แบบมันจริงๆเพราะแบบยกตัวอย่างแบบครูอย่างเงี้ยก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบ ฟังเพลงไปวิ่งไปใช่ไหม
อ่า
อืม
หลังๆนี่คือแบบไม่ต้องฟังเพลงก็วิ่งเลยโฟกัสกับตัวเองเนาะ
สมาธิเลย
ลืมกดนาฬิกา คำถามจากทางบ้านอีกแล้วครับที่จริงตัวเองนี่แหละอยากรู้
ทางบ้านก็คือบ้านเด็กนี่แหละ
<laughs> อ่า
บ้านพี่นี่แหละ
สถิติหรือเวลาที่ดี10 กิโลเมตรนะครับ PB เลย
หนูเคยทำ sub 50นะ
อ๋อ50 นาทีโอ้เร็วนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า
50
เราไม่จำเป็น
เอาไปเพื่ออะไร
อ๋อ
ก็อยากจะฝากถึงคนที่มีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้น ก็รู้สึกว่ามัน <laughs> ก็ไม่จำเป็น
อ่า แล้วจำงานได้ไหมครับ 50 นาทีจำงานได้ไหม
แล้วคือพูดที่ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวเพื่อนพี่ไม่
หนูวิ่งเองนั่นแหละค่ะ
อ๋อวิ่งเอง
ใช่ ใช่ค่ะวิ่งเอง
ไปสี่ปลาย
วิ่ง test อะมันก็จะมีแบบ
บอกว่า
จังหวะที่เราต้อง test run ใช่ปะเพื่อที่จะเอา
อ่า
pace ที่ดีที่สุดไปวางโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ที่จริงก็ถูกนะไม่จำเป็นต้องไป
เป้าหมาย
PB ตลอด PB ตลอด
ใช่คืออาจจะเป็นเพราะว่าเป้าหมายเอิญไม่ได้แบบเหมือนคนอื่นอะเอิญไม่ได้รู้สึกว่า
กลัวเขาวิ่งกันเรา
ครับ
แบบ การได้ PB คือ ความสำเร็จอะ
อ่า
การที่เราแบบยังลุกขึ้นมาวิ่งได้แล้วก็ มีสุขภาพที่ดีก็คือเป้าหมายแล้ว
ครับ
นี่ก็ชัดเจน
ก็เท่ากับ half กับ full ก็ไม่ต้องถามต่อแล้วเนาะ
แต่ไม่ได้แบบไม่ได้ว่าแบบการทำ
<laughs>
PB ไม่ดีนะ
ครับ
มันก็คือการ challenge ตัวเองมันก็คือแบบเป้าหมาย ที่ทำให้เราแบบซ้อมเนาะการพัฒนาศักยภาพตัวเองก็สำคัญอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก